เนื่องจากการทำการเกษตรของเกษตรกรในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก รวมถึงบทบาทภารกิจของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่เพิ่มมากขึ้น และด้วยข้อจำกัดต่างๆ ทั้งในด้านอัตรากำลัง งบประมาณ ได้ส่งผลให้วิธีการนำองค์ความรู้ เทคโนโลยี ไปสู่เกษตรกรโดยตรงนั้นทำได้น้อยลง ด้วยเหตุนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้าง จึงได้นำแนวทางของระบบฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน Training and Visiting System หรือ T&V System มาปรับใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานทุกมิติของกรมส่งเสริมการเกษตร เน้นการทำงานที่มีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง โดยดำเนินงานตามโครงการที่ได้รับมอบหมาย ควบคู่ไปกับการพัฒนาเกษตรกรในคราวเดียวกัน เพื่อให้เกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการและงบประมาณที่ได้รับ สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้างได้นำระบบ T&V System มาใช้เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการปี 2566 ดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ Training เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้าง เข้าร่วมกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ ผ่านเวทีระบบส่งเสริมการเกษตรทุกเวที ได้แก่ เวทีประชุมเพื่อการบริหาร Meeting เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Workshop เวทีการฝึกอบรม Training รวมถึงได้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดอบรมของอำเภออื่น ๆ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้และวางแผนการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนงานและมอบหมายหน้าที่ในการจัดเวทีของเจ้าหน้าที่ ก่อนการจัดการอบรม เน้นการจัดการอบรมที่ให้เกษตรกรมีส่วนร่วมคิด แก้ไขปัญหาและความต้องการด้านวิชาการในการอบรมด้วยตนเอง การเยี่ยมเยียน Visiting ในทุกเวทีการประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือนของสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้าง จะมีการวางแผนการเยี่ยมเยียนเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกร ทั้งงานตามภารกิจกรมที่เป็นงานเน้นหนักและงานปกติ เพื่อเป็นการติดตามผลการจัดกิจกรรมกับเกษตรกร และสอบถามปัญหาแนวทางในการพัฒนาต่อไป รวมถึงมีการวางแผนลงพื้นที่เยี่ยมเยียนงานตามนโยบายกระทรวง ได้แก่ สพก.เครือข่ายสพก.แปลงใหญ่ พื้นที่โครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ Smart Farmer Young Smart Farmer โดยมีการบูรณาการร่วมกันกับเวทีประชุมคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ใช้วิธีการประชุมสัญจร เพื่อให้เครือข่ายและหน่วยงานในกระทรวงเกษตร ได้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมในคราวเดียวกัน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของงาน และมีข้อมูลในการวางแผนพัฒนางานในลำดับถัดไป ซึ่งหลังจากการจัดเวทีฝึกอบรมหรือเยี่ยมเยียนเกษตรกร เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้าง จะมีการพูดคุยกันเพื่อทบทวนการทำกิจกรรมดังกล่าว โดยประยุกต์ใช้วิธี AAR After Action Review นำข้อดีมาพัฒนาและปรับปรุงในส่วนที่ยังขาดในกิจกรรมถัดไป การสนับสนุน Supporting หลังจากการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และรับทราบปัญหาความต้องการแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อให้การสนับสนุนทางวิชาการ วัสดุปัจจัยทางการเกษตร หรืออุปกรณ์ โดยเน้นหนักที่การสนับสนุนความรู้ โดยบูรณาการการสนับสนุนกับงบประมาณที่ได้รับ และร่วมคิดกับเกษตรกรเพื่อเขียนโครงการไว้สำหรับเสนอหน่วยงานหรือท้องถิ่น ตามศักยภาพของกลุ่ม หากสามารถประสานหน่วยงานในพื้นที่เพื่อให้ความรู้ได้ จะติดต่อให้แก่กลุ่มทันที เพื่อแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร และใช้การนิเทศงาน Supervision เพื่อให้การขับเคลื่อนงานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการวางแผนการติดตามผลการดำเนินงาน และการเก็บข้อมูล เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงใช้ประโยชน์จากเวทีนิเทศงานของจังหวัด ในการแจ้งผลการดำเนินงานโครงการ รวมถึงปัญหาที่พบในพื้นที่ให้จังหวัดทราบ เพื่อช่วยแก้ปัญหาร่วมกันต่อไป การจัดการข้อมูล Data Management หลังจากการลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนถ่ายทอดความรู้ สนับสนุนความรู้ และเก็บข้อมูลต่างๆ สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ประทับช้าง ได้นำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาการเกษตร ทั้งในระดับตำบลและอำเภอ เพื่อได้นำปัญหาและความต้องการของเกษตรกรมาวางเป็นแผนงานโครงการให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ ผลสำเร็จที่เห็นได้ชัดที่เกิดกับเจ้าหน้าที่ คือทำให้เจ้าหน้าที่มีไอเดียนำเสนอในการจัดกิจกรรมมากขึ้น สามารถจัดลำดับความสำคัญของงาน และวางแผนการฝึกอบรมได้ดีขึ้น และพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีในสำนักงาน มีเป้าหมายการทำงานที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน มีศักยภาพในการทำงานมากขึ้น ได้รับการพัฒนาด้านกระบวนความคิดที่เป็นระบบ มีการประชุมวางแผนก่อนการทำงาน วิเคราะห์ผลหลังจากการทำงาน และสามารถวางแผนพัฒนางานได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ผลสำเร็จที่เกิดกับเกษตรกรคือ เกษตรกรจะได้รับข่าวสารข้อมูลที่ทันสมัย และได้รับการอบรมให้ความรู้ และการสนับสนุนจากหน่วยงานที่ตรงต่อความต้องการของตัวเกษตรกรเอง เกิดเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนและภายในอำเภอโพธิ์ประทับช้าง